มาดูบอนสี กอนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าพญามนนะคะ สีสันสวยงามแบบนี้เลย อันนี้กอใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้จากของขยันเที่ยวชาแนลนะคะ ก็จะเป็นกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ สวยมากเขาเรียกว่าพญามนเป็นบอนเก่านะคะ บอนก้านดำใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ หาสะสมกันได้นะคะ โอ้ลมแรงมากเลย นี่หาสะสมกันได้เลยสวยๆแบบนี้เลย ฟอร์มกอนะคะ คุณผู้ชม นี่สีสันเขาอันนี้เขากัดสีได้เต็มที่แล้วนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่จะสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม แต่ละใบงามงามดู สวยเนาะ อันนี้น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะนี่มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปราดเมืองขอนนะคะ คุณผู้ชมสีสันเขาก็จะสวยสดงดงามอย่างนี้เลย อันนี้เอามาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วก็เพิ่มดินให้เขาใหม่นะคะนี่ ใบใหญ่มากดูอันนี้ยังใส่แมลงแย่งกินไปหน่อยนึงละ <laughs> สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะนี่ เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่าที่หายากมากนะคะนี่ อันนี้หนูได้มานานแล้วนะ ได้มาจะเป็นปีละ ใบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ใบนี่ประมาณเกือบสองสามฝ่ามือเลยนี่ ดูใบของของเขาแต่ละใบนะคะ คุณผู้ชมดู ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่แทงหลอดออกมาใหม่สีสันก็จะสวยสดงดงามแบบนี้เลย นี่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ กัดสีเต็มที่แล้วคนไหนยังไม่มีก็หาสะสมด่วนเลยนะคะ เขาเรียกว่าปราดเมืองขอนนะคะบอนเก่าที่น่าสะสมอย่างยิ่งนะคะ คุณผู้ชม อันนี้พามาอัปเดต เศรษฐี พันล้านนะคะนี่ อ่าบอนสีต้นนี้ถ้าสำหรับหนูนะหนูว่าหนูเลี้ยงยากนะ แต่สำหรับคนอื่นไม่รู้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าบอนนะถ้ามันด่างขาวแบบนี้นะมันจะเลี้ยงยากนะคุณผู้ชม นี่ อันนี้เขายุบไปนะเขาเพิ่งเขาเพิ่งจะแทงหลอดออกมาใหม่นะคะ นี่เขาเพิ่งจะยุบไป แล้วก็เอาแทงหลอดออกมาใหม่นะสีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู เขาเรียกว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ เศรษฐีพันล้านด่าง สีสันก็จะสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะคะนี่อ่ะเมื่อก่อนนี้มีอยู่หลายต้นนะคะ แต่ก็แบ่งปันไปหมดแล้วเหลือต้นนี้ต้นเดียวนะคะ เมื่อก่อนนี้เขาสวยมาก แต่ตอนนี้ทำไมเขาไม่ค่อยสวยแล้วก็ไม่รู้ ไม่ไม่ค่อยโตค่ะนี่ พอเขาแทงหลอดออกมาอย่างนี้ได้สักพักเดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบ เดี๋ยวเขาก็ออกมาใหม่นะคะ หนูเปลี่ยนดินให้เขาหลายรอบแล้วนะ แต่เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะนี่ สวยเนาะ สีสันเขาก็จะแบบประมาณนี้ เมื่อก่อนนี้ราคาจะแรงมากนะ ถ้าต้นนี้นี่อยู่ที่สองสามพันนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้นี่ถูกมากแล้วนะคะ คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมได้นะคะ เศรษฐีพันล้านด่างนะคะ คนไหนที่ชอบบอนสีด่างๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอ่าเพชรพันล้านนะคะ อันนี้หน้าเขียวนะเขาจะมีสองหน้านะคะ คุณผู้ชมเขาจะมีหน้าอ่าหน้าสีน้ำตาลกับหน้าเขียวแบบนี้เลย อันนี้เป็นหน้าเขียวนะคะ ใบใหญ่มากดูสีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย มีอยู่สองแบบนะคะ จะมีหน้าสีน้ำตาลนะ แล้วก็ มีหน้าชมพูนะคะ กับหน้าเขียวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขียวชมพูแบบนี้เลยนะคะ สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย นี่สวยนะคะ เป็นบอนใบใหญ่ก้านยาวนะคะ สีสันเขาก็จะหวานแหววแบบนี้เลย คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมได้นะคะ นี่หนูมีสองแบบเลยนะคะ หน้าชมพูกับหน้าเขียวแบบนี้เลย แต่แต่หน้าเขียวจะสวยกว่าหน้าชมพูเนาะ นี่มันก็จะหวานแหววแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะ สีสันเขาสวยสดงดงามเนาะ ดูงามจริงค่ะคุณผู้ชม คนไหนยังไม่มีก็รีบหาสะสมเด้อจ้ะ งามๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆของขยันเที่ยวชาแนลแล้วนะคะ คนไหนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อย ช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะที่อยากจะติดตามนะคะ Facebook นะคะพลอยไพลินนะคะ ก็จะมีคลิปเรียวให้ดูทุกๆวันนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า